สวัสดีค่ะ พี่เล็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้พี่เล็กจะคุยเรื่องอะไรนะคะ สิบสอง สิ่งค่ะ ควรทำก่อนนอนเพื่อให้หลับง่ายหลับสบายเลยนะคะ การนอนหลับค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อสุขภาพของเรานะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็ตาม หลายคนอาจไม่คิดว่าแค่การนอนก็สร้างปัญหาได้ แต่รู้ไหมคะว่าการนอนเหมือนฝันร้ายของใครหลายๆคน ใครก็ตามที่นอนหลับยาก นอนไม่หลับ ตื่นมากลางคืนดึกๆดื่นๆนะคะ บ่อยๆ ตื่นมาแล้วนอนต่อไปไม่ได้ ก็จะรู้ดีว่าการนอนนั้นนะคะ เป็นทุกข์ทรมานมากแค่ไหนนะคะ แต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม เราก็สามารถควบคุมการหลับให้มีคุณภาพได้นะคะ นักวิจัยได้ค้นพบนะคะ สุขลักษณะในการนอนขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราใช้เวลากับการนอนได้มีคุณภาพดีที่สุดค่ะ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งจริงๆแล้ว สุขอนามัยในการนอนหลับนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าเราจะต้องเป็นประเภทที่รู้แต่ไม่ทำซะมากกว่านะคะ มาเลยค่ะ มาดูนะคะว่าการนอนที่มีคุณภาพนั้นน่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ หลีกเลี่ยงคาเฟอีน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ หรืออะไรก็ตาม แต่ที่จะรบกวนการนอนหลับนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าคาเฟอีนนะคะ เป็นสารยับยั้งการง่วงนอน ก็มีเราดื่มกาแฟระหว่างวันเพื่อให้ตาสว่างนั่นแหละค่ะ หากรับคาเฟอีนเข้าไปก่อนนอน คาเฟอีนนะคะ จะกระตุ้นให้เรารู้สึกตื่นตัว จนรบจนรบกวนการนอนของเราได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะนอนหลับ แต่คุณภาพการนอนก็จะลดลงค่ะ แต่คุณภาพการนอนนะคะ ถ้าอยากจะให้ดีก็อย่าดื่มกาแฟก่อนนอนเด็ดขาดเลยนะคะ หรือว่าชาก็ได้ค่ะ ก็ไม่ควรจะกินเลยนะคะ น้ำอัดลมเหมือนกันนะคะ ช็อกโกแลตด้วยค่ะ จึงควรงดบริโภคอาหารนะคะ ที่มีคาเฟคาเฟอีนนะคะ อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอนเลยนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ที่มีแอลกอฮอล์นะคะ หลายๆคนชอบดื่มเพราะเข้าใจว่าจะทำให้เราหลับง่ายหลับสบาย แต่ก็แค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นมันจะออกฤทธิ์เป็นสารกระตุ้นนะคะ ส่งผลให้เราตื่นบ่อยหรือหลับไม่สนิท จึงควรนะคะจำกัดนะคะ การดื่มให้เหลือเพียง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันหรือน้อยกว่านั้นนะคะ และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สามชั่วโมงก่อนเข้านอนเลยค่ะ นอกจากนี้คนที่สูบบุหรี่นะคะ ก็ควรเว้นระยะการสูบบุหรี่ครั้งสุดท้ายกับเวลาเข้านอนด้วย อย่ารับนิโคตินใกล้เวลานอนเด็ดขาดเลยนะคะ สองค่ะ สร้างบรรยากาศห้องนอนให้อยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการนอนหลับค่ะ สภาพแวดล้อมนะคะที่เหมาะสมต่อการนอนหลับคือมืดเงียบอากาศถ่ายเทเย็นสบายก็จะช่วยให้เราหลับง่ายนะคะแล้วก็หลับได้ดีขึ้นค่ะบางคนอาจจะต้องพึ่งที่อุดหูเพื่อลดเสียงพึ่งที่ปิดตาเพื่อลดแสงรักษาอุณหภูมิในห้องให้พอเหมาะพอดีนะคะไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปจัดตำแหน่งที่นอนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกหรือหรือรวมนะคะถึงเรื่องการเลือกอุปกรณ์การนอนก็สำคัญนะคะทั้งที่นอนหมอนหมอนข้างผ้าห่มเลือกที่จะทำให้เราสบายที่สุดเลยนะคะวิธีนะคะอีกหนึ่งที่หลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญคือห้องนอนที่มีบรรยากาศเอื้อต่อการนอนที่สุดคือห้องนอนที่มีไว้เพื่อนอนเท่านั้นเลยนะคะกิจกรรมอื่นๆที่เคยทำในห้องนอนเช่นโทรทัศน์เอ่ยคอมพิวเตอร์เอ่ยกองงานให้ย้ายออกไปอยู่หลังประตูห้องนอนให้หมดเลยนะคะให้กิจกรรมในพื้นที่นี้เหลือแต่การนอนเท่านั้นนะคะจำไว้นะคะห้องนอนมีไว้เพื่อนอนอย่างเดียวค่ะสามค่ะหากิจกรรมเบาๆนะคะทำก่อนนอนควรเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายเหมาะกับช่วงเวลาคาบเกี่ยวจากตื่นเป็นหลับซึ่งจะอยู่ในช่วงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเช่นอาบน้ำให้สบายตัวนะคะอ่านหนังสือฟังเพลงเบาๆดูโทรทัศน์แล้วก็ยุติกิจกรรมที่กระตุ้นให้เกิดความเครียดทั้งหลายทั้งปวงนะคะกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเครียดทั้งหลายทางร่างกายและจิตใจทำให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือคอร์ติซอลออกมาเราจะรู้สึกตื่นตัวกระวนกระวายนอนไม่หลับนะคะหากมีปัญหาอะไรก็เขียนบันทึกไว้ตื่นมาแล้วก็ค่อยว่ากันนะขอนอนก่อนแล้วกันนะคะสี่ค่ะเข้านอนก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าง่วงจริงๆนะคะจำความทุกข์ทรมานเวลาที่ล้มตัวลงนอนแล้วแต่นอนไม่หลับได้ไหมคะการดิ้นรนพยายามจะนอนให้หลับเนี่ยนำมาซึ่งความเครียดถึงขีดสุดเลยค่ะแล้วก็ยังตามมาอีกด้วยความทุรนทุรายหากล้มตัวลงนอนบนเตียงแล้วแต่ก็ยังไม่หลับภายในยี่สิบนาทีนี่ก็ถือทรมานสุดๆแล้วนะคะให้เลิกล้มความพยายามนะแล้วลุกจากเตียงไปทำอย่างอื่นหาอะไรที่ผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือหรือฟังเพลงจนกว่าจะรู้สึกง่วงอีกครั้งแล้วก็กลับไปนอนนะคะห้าค่ะใช้ประโยชน์จากแสงสว่างนะคะแสงสว่างจากธรรมชาตินะคะเป็นนาฬิกาควบคุมสมองนะคะร่างกายเราซึ่งเป็นผลต่อการควบคุมการนอนหลับการตื่นนอนให้อยู่ในวงจรการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพดังนั้นนะคะในทุกๆเช้าควรพาตัวเองออกไปรับแสงแดดบ้างนะคะไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยชิลๆนะคะแล้วก็ช่วงระหว่างวันก็ออกไปข้างนอกให้เจอกับแสงบ้างอย่าหมกตัวอยู่ในที่ร่มตลอดเวลาเลยนะคะหกค่ะอย่าคอยแต่จ้องดูเวลาการที่เราเอาแต่โฟกัสไปที่เวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงนะคะที่พยายามนอนให้หลับหรือตื่นขึ้นมากลางดึกจะยิ่งทำให้เราพะว้าพะวงเครียดแล้วก็หลับยากนะคะพยายามไม่ต้องไปสนใจกับเวลาในตอนกลางคืนเลยนะคะให้มากนักถ้าไม่ลำบากจนเกินไปก็หันหน้าปัดนาฬิกาหนีไปเลยค่ะแต่ถ้าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วไม่สามารถจะหลับต่อได้ภายในยี่สิบนาทีก็ลุกออกจากเตียงมาหากิจกรรมที่เงียบๆแล้วก็ผ่อนคลายทำนะคะหลีกเลี่ยงการงีบหลับตอนกลางวันค่ะหลายคนมีนิสัยนะคะชอบ เอ่อ งีบหลับเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าเรื่องไม่ดีนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็น เอ่อ คนนอนหลับยากหรือนอนไม่ค่อย ไม่ค่อยหลับอะค่ะ การงีบในตอนกลางวันก็อาจจะทำให้ เอ่อ ความต้องการในการหลับในตอนกลางคืนลดลงนะคะ หากง่วงมากไม่ ไม่ไหวจริงๆก็ควรจะงีบสั้นๆนะคะ แล้วก็ก่อนเวลา ห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะ แปด ค่ะ สร้างนิสัยการนอนด้วยการตั้งนาฬิกาในร่างกายนะคะ การนอนนะคะ มีเวลานอนที่ตรงเวลาแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ เอ่อ จะช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพดีขึ้นค่ะ นั่นหมายความว่าเราควรจะตื่นแล้วก็นอนในเวลาเดิมๆนะคะ ให้ตรงกันทุกวัน ไม่ว่าจะวันทำงานหรือว่าวันหยุดนะคะ ควบคุมไม่ให้ตัวเองนอนดึกดื่นสายนะคะ ตื่นสายในวันหยุดนะคะ เพราะว่าการนอนแล้วก็ตื่นสายนะคะ ให้ตพยายามนอนให้นอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวันยิ่งดีเลยนะคะ เป็นการตั้งนาฬิกาการนอนในร่างกายของเราไม่ใช่ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ตั้งเวลาในร่างกายของเราอะค่ะ ร่างกายจะรับรู้ได้ว่าถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องพักผ่อน มันก็จะปรับให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเพื่อให้พร้อมต่อการนอนนะคะ หรือตอนตื่นร่างกายนะคะ ก็จะเตรียมการกระตุ้นและกระฉับกระเฉงนะคะ เมื่อถึงเวลาที่มันคุ้นเคยนะคะ ลองสังเกตดูไหมคะว่าสมมติว่าเรานอนดึกนะคะ เวลาเราตื่นเนี่ยมันก็จะสายไปเรื่อยๆตาม ตามระยะเวลาที่เรานอนนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งนอนดึกมันก็ยิ่งตื่นสายนะคะ ถ้านอนเร็วนะคะ มันก็จะตื่นเร็วนะคะ ลองดูนะคะ เก้าค่ะ ฉลาดเลือกซื้อมื้อเย็นค่ะ ช่วงมื้อเย็นเนี่ยควรกินอาหารเบาๆนะคะ ย่อยง่าย แล้วก็งดเด็ดขาดกับอาหารมื้อดึก เช่นกินพิซซ่าตอนสี่ทุ่ม กินได้ยังไงเนี่ย อาจเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้นอนไม่หลับค่ะ เพราะมันน่ะหนักท้องนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาย่อยนานนะคะ ทำให้เรานอนหลับไม่สนิทนะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรกินอาหารให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยก่อนเข้านอนหลายๆชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยที่สุด สาม ชั่วโมง พี่เล็กว่าน่าจะ สี่ ชั่วโมงดีที่สุดนะคะ สิบ ค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอและพอดีค่ะ อย่าน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปนะคะ หากว่าร่างกายมีน้ำเพียงพอจะช่วยให้เรานะคะ ไม่ให้เรารู้สึกแบบหายน้ำจนต้องตื่นกลางดึกนะคะ แต่ก็อย่าดื่มมากนะคะ จนเกินไปเวลาเข้านอนก็อาจจะต้องทำให้เราตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำปัสสาวะบ่อยๆ แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำเข้าออกเข้าออกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ กินนะคะ กินได้แต่ว่าเอา เอาพอดีพอดีรู้สึกว่ามันไม่ ไม่กระหายแล้วก็โอเคพอแล้วค่ะนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นการปรับสมดุลร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายและก็ดีขึ้น แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทิ้งห่างจากเวลานอนหลายชั่วโมงหน่อยอย่างน้อยประมาณสามชั่วโมงหรือว่าช่วงเย็นๆตั้งแต่หัววันนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายใกล้เวลานอนมากเกินไปจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลให้สมองของเราตื่นตัวนะคะ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการนอนหลับเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเอ่อถ้าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆ คือให้เดินก็ยังดีนะคะ เดินค่ะ เดิน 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 เดินก่อนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เดินเลยค่ะ เดินวันละสักน้อยๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงดีที่สุดเลยนะคะ ให้โดนแดดนะคะ ให้โดนแดดเยอะๆเลยยิ่งดีค่ะ สิบสองค่ะ ติดตามผลนะคะ หากสามารถนะคะปฏิบัตินะคะ ได้ตามทั้ง สิบเอ็ด ข้อข้างต้นจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน เราก็จะเป็นคนที่นอนได้ง่ายแล้วก็ดีขึ้น การนอนมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคย ถึงกระนั้นไม่ใช่ปัญหาการนอนทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะแก้ไขได้อย่างง่ายดายเสมอไปนะคะ อาจมีปัญหาอื่น ที่บ่งบอกความผิดปกติของการนอนหลับ เช่น โรคหยุดหายใจขณะหลับค่ะ นอนกรน โรคขากระตุกนะคะ หรือ มีอาการง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาทั้งที่คิดว่าตัวเองนอนเพียงพอแล้วก็ตามค่ะ หากปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถแก้ได้ตามที่ปฏิบัติมา สิบเอ็ด ข้อนะคะ ปัญหาการนอนหลับหลายๆอย่างไม่ดีขึ้นนะคะ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญในการนอนหลับค่ะ นอกจากนี้อาจจะต้องให้จิตแพทย์ประเมินว่ามีโรคซึมเศร้าซ่อนอยู่หรือไม่ เพราะผู้ที่มีโรคซึมเศร้ามักมีอาการนอนไม่หลับร่วมอยู่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ